เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนวันสงกรานต์ มีการแจกของหลายอย่าง ตรงหน้าสายใต้ใหม่ ถนนบรมราชชนนี เราก็ได้รับอานิสงส์ด้วย แจกนี่ แมส อย่างเนี้ยใช้ดี แล้วมาแจกคู่ติดมาคู่กัน แรกๆก็ไม่ทราบว่าอะไรหรอก ก็เอามาอ่านดู เออ ด้วยความปรารถนาดี kongponteenueng รักษาพระองค์ แจกอันนี้คืออะไร ใช้คำว่า King's Guard เนี่ยนะ อืม เราก็เออ เอามาแกะดู มาทดลองทำยังไงอ่ะ เออ นี่ เป็นเจลสเปรย์ แหม คิดได้ยังไงเนี่ย ดีมากเลย พกติดตัวไปง่าย แล้วก็คล้ายๆว่าไม่เกะกะ มัน มันต้องเป็นแบนเนี่ย ใส่กระเป๋าได้ ถ้าเป็นขวดขวดกลมๆ บางทีก็ใส่ลำบาก เนี่ย ขวดอย่างเงี้ย พอไปไปก็ไม่อยากจะใช้ เพราะอะไรเวลานั่น ตั้งล้มกิ้งไปกิ้งมาอย่างเนี้ย ขวดอย่างเงี้ย ไม่ค่อยได้ใช้ เนี่ย นี่ อ้าว กลายเป็นอย่างนี้ ดีมาก แล้วก็สเปรย์ดีดี มีน้ำหอมด้วย หอมชื่นใจ จะได้พกติดตัวตลอด โรค ก็ยังไม่ได้ปลอด เราต้องระมัดระวังร่างกายและดูแลตนเองเสมอ จะได้ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บ เป็นแล้วมันก็มีเชื้อ มันไม่ใช่ว่าจะดีต่อร่างกาย มันก็จะทำให้เราเป็นคนอ่อนแอไปได้ ไม่เป็นดีกว่า จะทำยังไง ก็คือป้องกัน คือโปรเทคตนเองไว้ก่อน